ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนา ถูกแหลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตฉันไม่อยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง
เดี๋ยวผู้ใหญ่มาเดี๋ยวรอผู้ใหญ่กันครับเดี๋ยวรอผู้ใหญ่แป๊บ เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่นำไป ผู้ใหญ่ ว่า
มีอะไรมีอะไร
ครับ
มีอะไร
ผม
สวัสดีครับ
จะมาดู สิ่งก่อสร้างที่มีคนมาร้องเรียน
ครับ
ว่าเป็นศูนย์สงเคราะห์ผู้สูงอายุ
ใช่
ไหมแล้วก็เป็นศูนย์
แล้วก็พระเทพเสด็จนะครับผมบอกเลยครับมีพระราชองค์การใช่หัวหน้าเขาก็รู้นี่หัวหน้าพินิจเขาก็รู้นี่
อ๋อพระเทพเหรอ
ใช่ไหม
ปกติ
แน่นอนครับคือผมเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัว มีองค์เล็กก็จะมาแต่เนี้ย ผมพาพวกมูเซอร์ไปเข้าเฝ้าพระเทพมาสองหนแล้วพระเทพอยากจะมาเปิด แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอารูปพระเทพที่อยู่กับมูเซอร์นะฮะมาติดใหญ่ๆให้ดูพระเทพพวกเขาอยากจะมาเปิดกฎหมายแน่นอนรับรองเลย กฎหมายแน่นอน ใช่ไหม แล้วก็ถามกับท่าน อุทยานใครก็ได้ไม่ความร่วมมือหมดเขาจะมาพิสูจน์ศพพิสูจน์เสร็จให้ความ อย่างนี้เป็นโรงแรมแบบ อย่างนี้เป็นโรงแรมแบบเดี๋ยวท่านดูนะเดือนนี้เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวมีหมอมาจริงๆนะท่านเดี๋ยวผมจะให้ท่านไปเสวยด้วยเพราะว่าผมเป็นทนายเนี่ยพวกหมอผมเป็นหมอผู้สมุน เขายินดีให้มาเดือนละครั้ง เฮ้ยหยุดก่อน เฮ้ยชาวบ้านล้อม ล้อม ไป
ต้องตรวจที
ตรวจเดี๋ยวนี้แล้วก็ไปส่งโรงพยาบาล ตรวจที
อันนี้เขตไทย
แขนใครก็ได้มึงเข้ามาไม่ได้ตรวจที ต้องตรวจนะท่านถ้าท่านไม่ตรวจผมร้องเลย ไปได้ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ เอาหัวหน้า ทำไม ไม่ได้ต้องตรวจตอนนี้แล้วส่งตำรวจไปเอาต้องตรวจผมไม่ยอมพวกเรายอมไหม ต้องตรวจเดี๋ยวนี้
ยอมได้ยังไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออกไม่ได้ต้องตรวจนะ
เจ้าหน้าที่
จับไป
เขาแจ้งมาแล้วเขาพกปืนด้วยตำรวจตำรวจ
เอาปืนออกแล้ว ไปไม่ได้ต้องตรวจต่อหน้าผม เอาปืนออกมาก่อน นะให้ถ่ายรูปเลยเบียร์พดปืนถ่าย แน่นอนกูไม่เอามึงไว้แน่นอน ไม่ได้ต้องตรวจต่อหน้าผมไปลงไปไม่ต้องยึดปืนไว้ก่อน ยึดปืนไว้ ยึดปืนไว้
ขอความร่วมมือหน่อยครับ ผมจะล็อกคอ
ยึดปืนไว้นะผมให้ยึดปืนไว้ แล้วให้ตรวจทียึดปืนไว้เลย
ทหารเข้ามาหลายคน
ยึดปืนไว้ ไม่ได้เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
เราหัวเข้ามาไป
แล้วก็ตรวจฉี่ต่อหน้าผม ตรวจฉี่ต่อหน้าผม ตรวจฉี่ต่อหน้าผม ขยาย ตัวชีต่อหน้าผมนะฮะ ถ้าไม่ดำเนินคดีรองสมศักดิ์พรุ่งนี้รู้กัน ตัวชี เอาตัวชีมา ตัวชี ท่านตัวชีนะไม่งั้นไม่ยอมนะบอกก่อนเลย เอาคนอย่างนี้มาทำงานได้ยังไงอะฮะ ตัวชี นี่แหละครับตัวดีอะผมบอกให้ ไม่เกินอีก5 วันเข้าคุกบอกแค่นี้
เอาอย่างเงี้ย ผมจะขออนุญาตเอาไป
ไม่ใช่ต้องตรวจฉี่ต่อหน้าผม ไม่ได้เลยผมไม่ยอม
เดี๋ยวตามผมไปก็ได้ที่สกเนาะ
ที่ไหน
สก
สกรนะ
สกร4เนี่ย
ทหารนายทหารแล้วสั่ง
ใครไปก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้
ไปตรวจฉี่นะแล้วก็ รองสมศักดิ์ผมบอกกับคุณนะถ้าคุณไม่ดำเนินมันมีอย่าไม่ดำเนินคดีนะผมเอาเรื่องคุณ
เดี๋ยวผมจะเอาไปที่สก เดี๋ยวผู้ใหญ่แล้ว
ผู้ใหญ่ไป
ตามผมไปเนาะ
แล้วผมบอกคุณนะห้ามเข้ามาในพื้นที่นี้นะคือศัตรูกับชาวบ้านให้เข้ามาได้ยังไง ผู้ว่าเขาห้ามอะไรนะ
ไปเอารถมา
นะ ไอ้ปลัดต้ามาคุ้มครองไม่ได้หรอกไอ้เว้ยมึงก็กลัวนะมึงอยากเข้ามานะ
กลับรถทหาร
ถ้าไม่ดำเนินคดีนะผมเอาเรื่อง บอกแค่นี้ เอาคนอย่างนี้มาทำงานได้ยังไง เดี๋ยวผมจะรายงานพลเอกประวิตรบอกแค่นี้
เพราะว่าพวกเราต้อง
ทหารผมจะรายงานนายประวิตรเอาคนอย่างนี้มาทำได้ยังไงประวัติเยอะแยะ
ถ้าเป็นราชการจริงนี่ทำไมไม่ใส่ชุดเครื่องแบบล่ะคะ
ฮะ
ใช่ไหมคะถูกไหม
ต้องดำเนินคดีนะ
เดี๋ยวผมไปจัดการให้
ถ้าไม่ดำเนินคดีผมร้องนะบอกก่อน
ท่านผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ไป
ครับผม ผู้ใหญ่ไปกับผมก็ได้
เอาไปเอาตัวไปเอาตัวไป ไม่ได้ผมไม่ยอมมึงระวังให้ดีแล้วกัน โอ้ยลูกคุย ต้องดำเนินคดีนะบอกก่อน ให้ตามไปตามไปเดี๋ยวผมตามไปด้วยสก4ใช่ไหมผมตามไปด้วย รองจับ ถ้าคุณไม่ปฏิบัติคุณกับผมอยู่ด้วยกันไม่ได้ บอกแค่นี้ เดี๋ยวผมจะตามไปนะชก4ไป ไป ผมต้องปฏิบัตินะคุณมาได้แต่คุณถ่ายรูปไว้หมดนะอย่าให้ผมต้องลายนะถ้าผมลายเนี่ย คุณอยู่กับผมไม่ได้นะ ผมต้องจับคุณดำเนินคดีมันวิถีแน่นอน
ต้องใส่เครื่องแบบมา
แล้วคุณให้มันพกปืนเข้ามาอย่างนี้เหรอ
ถ้าเป็นในป่านี่มันใส่เครื่อง
ไอ้จักรพงศ์เดี๋ยวกูตามไปชก4เดี๋ยวกูบอกพลเอกประวิตรให้